อันได้รถเข้าใหม่มาหนึ่งคันเป็น TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า ตัว G รถปี ยี่สิบ ถูกกว่าป้ายแดง สามแสน อี แปดห้า เติมได้ เกียร์ออโต้ซูเปอร์ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีด มันเป็นประตูสไลด์ ก็คือจะเป็นเฉพาะฝั่งทางด้านซ้ายฝั่งเดียว กล้องมองหลังมีติดตั้งมาให้ จะมีการเพิ่มในเรื่องตัวกล้องมองหลัง เพราะนั้นเนี่ยจอเครื่องเล่นของมันด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวทัชสกรีนแบบนี้ คุณลูกค้าถ้าเกิดเป็นสายมูนะฮะต้องซื้อคันนี้นะครับมันออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นสายมูโดยเฉพาะแต่ก็ต้องการความสุขสบายในการนั่งโดยสารด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยในคลิปนี้อันได้รถเข้าใหม่มาหนึ่งคันเป็น TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า ตัว G รถปี ยี่สิบ ถูกกว่าป้ายแดง สามแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับเพราะนั้นเนี่ยทำไมถึงต้องเน้นเอาคำว่าสายมูมาชูโรงสำหรับรถ Sienta คันนี้ด้วยซึ่งถ้าเกิดอย่างเราดูตอนนี้รถจะเป็นสีอะไรครับเป็นสีเขียวเขาจะมีคำพูดตามมาอยู่แล้วเขียวเหนียวซับแต่ถ้าเกิดเอาแบบตามตรงเนี่ยนะตามโหราศาสตร์เนี่ยตามดาวฤกษ์เนี่ยเอาแบบมูจริงๆนะครับสำหรับสันส่วนตัวก็จะเป็นคนที่ชอบสีเขียวอยู่แล้วเพราะว่ามันดูแล้วมันสบายตานะครับเขียวเหนียวซับเนี่ยคือมูละ มูละเนี่ยหมายความว่ามีบ้านมีรถมีฐานะมีการเงินที่ดีนี่คือมูระนะครับสำหรับคนที่เข้าใจในเรื่องสายมูจริงๆเขาก็จะมองในมุมประเด็นนี้เป็นหลักนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นสีเขียวอย่างเดียวมันจะสวยไม่สวยมันสวยมากมันออกแบบมาดีสำหรับรถกึ่ง เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองท็อป Minor Change ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัดหมอกแล้วก็การออกแบบสำหรับตัวบอดี้ด้านหน้าใหม่เล็กๆน้อยๆนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ถ้าเกิด Sienta เนี่ยมันไม่มีอะไรยุ่งยากครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Vios สอง เอ็น อาร์ อี แปดห้า เติมได้เกียร์ออโต้ซูเปอร์ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะฮะเครื่องจะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดห้า เบนซิน สี่ สูบเรียงตัวนี้เครื่องเดิมไส้ในเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ยรถปี สองพันยี่สิบ แบบนี้ป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่มันสัก เจ็ดแสน กว่าบาทนะฮะ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัว V สิ่งที่มัน minor change ขึ้นมาก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องมองรอบคันแต่กล้องมองรอบคันมันจะอยู่ในตัว V อย่างเดียวตัว G จะเป็นแค่สไลด์ไฟฟ้าและดิสเบรกสี่ล้ออ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้เราก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับซื้อรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีนะครับคราวนี้เนี่ยให้ดูตัวด้านข้างกันบ้าง รถในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นในแนว เอ็ม พี วี ขนาดกลางนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราเอารวมในกลุ่ม segment แบบนี้นั่นคือแอร์ต้องเป็นแค่สองตอนเท่านั้น แต่ถ้าเกิดที่มันยาวกว่านี้ก็คือจะเป็นตัวแอร์สามตอน มันจะเป็นคนละ segment กันนะครับ ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะแม็กอลอยหน้าดิสหลังดิสนะครับ ตัวยางก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ก็ดอกยังเหลืออีกเยอะนะครับ ใช้งานได้อีกหลายปี แต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนสีลงสีอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังไมค์อีกรอบหนึ่งนะฮะ เพราะนั้นนะครับตัวจุดเด่นเดี๋ยวสำหรับออปชั่นภายในอะไรอย่างพวกนี้เพิ่มเติม เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่มันเป็นประตูสไลด์ก็คือจะเป็นเฉพาะฝั่งทางด้านซ้ายฝั่งเดียวนะฮะ ส่วนในตอนที่สองเนี่ยนะครับเบาะมันจะสามารถพับเก็บได้ สำหรับ Sienta เนี่ยในจุดเอกลักษณ์ของมันเนี่ยก็คือสามารถเอาเบาะตอนที่สามย้ายมาอยู่ในตำแหน่งใต้เบาะตอนที่สองได้ จะเหมือนกับตัวสเต็ปวากอนนะครับ ก็คือรถในค่ายของ Honda นะครับ ลักษณะมันจะใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ย ถ้าเกิดมองกันแบบตามตรงนะฮะ เปรียบเทียบระหว่างตัวก่อน change กับตัว change ตัวนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเยอะมาก สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาหลักๆเลยอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้นั่นก็คือในเรื่องของสีที่มันจะมีการเพิ่มโฉดความโดดเด่นโฉดสีใหม่ เฉดสีใหม่อะไรอย่างแบบนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นตัวโคมใส มีโคมดำนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวขอบด้านนอกนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวที่ฉีดน้ำที่ปัดกระจกด้านหลังทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดเลยนะครับ คราวนี้จะให้ดูสำหรับพื้นที่ในการเก็บของ อ้อ อันลืมไปอย่างหนึ่งกล้องมองหลังมีติดตั้งมาให้ เพราะว่าสำหรับตัวโฉมก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเป็นตัว G แบบนี้ปุ๊บ จะไม่มีกล้องมองหลัง จะมีแค่เซ็นเซอร์ถอยหลังอย่างเดียวนะครับ พื้นที่ในการเก็บของเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหลือแบบเยอะมากมายอะไรถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเอาเบาะตอนที่สามเนี่ยย้ายไปอยู่ใต้เบาะตอนที่สองแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นพื้นที่ในการเก็บสัมภาระขนาดใหญ่เลยนะครับ อันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันมาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างปกติที่มีการพับก็คือจะเป็นแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ แบบนี้ ส่วนตัวแอร์อย่างที่ได้มีการเอ่ยไปก็คือจะมีแค่ตอนแรกแล้วก็ตัวตอนที่สองนะครับ ส่วนตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีที่พักแขนมาให้ แล้วก็จะเป็นตัวช่องวางแก้วน้ำ ฟงไฟทุกอย่างมีมาให้ครบทั้งหมดพอเวลาหาของตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นพวกซอกด้านในเนี่ยมันจะเป็นเขียวที่เป็นแบบสีแห้งๆนะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี สีบางเดิมจากศูนย์ทั้งคันเลยนะครับ นี่คือ Sienta เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้สำหรับในค่ายของโตโยต้า นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะได้ความทันสมัยในเรื่องของประตูสไลด์นะครับ แล้วก็ความอเนกประสงค์ในเรื่องตัวการนั่ง อันนี้มันจะเป็นหลักๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเทียบในปัจจุบันตอนนี้รถที่เป็นตัวประตูสไลด์แบบนี้ก็ต้องเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นในทรงของตัวรถตู้ แต่ถ้าเกิดเราย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเป็นตัว Sienta แบบนี้ออกมา นั่นคือจะเป็น Honda Freed แต่ปัจจุบันตอนนี้ Honda Freed ไม่ได้มีการผลิตแล้ว เพราะนั้น Sienta หรือ Toyota ก็เลยมองว่าเอาตัวนี้มาเป็นการทำการตลาดเพื่อให้สำหรับคนที่อยากได้ความหรูหราความพรีเมียม หรือจำลองมาจากตัว Alphard Mini อ่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาจะเรียกกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะ แต่ตรงนี้คือเราไม่ต้องไปพูดโดยรวมหรอกนะครับ เราเข้าใจมันอย่างเดียวว่ามันคือรถที่น่าใช้หรือไม่ และสีสำหรับเขียวมูระแบบนี้เราชอบมันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายมูนะฮะ เขียวเหนียวซับตรงนี้คุณน่าจะถูกใจกับ Sienta คันนี้แน่นอน เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ พี่ๆครับเรามาดูตอนที่สองและตอนแรกกันนิดนึงนะฮะ แต่เราจะเริ่มจากตัวคอนโซลหน้าก่อนนะครับ Airbag เนี่ยจะมีให้ครบทุกจุด แล้วก็สำหรับตัว Minor Change เนี่ยอย่างที่ได้มีการพูดไปในส่วนด้านท้ายเมื่อสักครู่นี้ นั่นก็คือจะมีการเพิ่มในเรื่องตัวกล้องมองหลัง เพราะนั้นเนี่ยจอเครื่องเล่นของมันด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวทัชสกรีนแบบนี้นะครับอาจจะลองเข้ากล้องมองหลังให้ดูนะ ในลักษณะมันเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเส้นลายหรือว่าเส้น guideline แต่ตัวเส้น guideline ตรงนี้มันไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ส่วนในเรื่องของเมนูเนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ซี ดี จะใส่ตรงนี้เลยไม่สามารถเปิดขึ้นพับปิดอะไรอย่างพวกนั้นได้นะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศเป็นแบบปรับ manual นะฮะ จะเปิดแอร์ตอนหลังนะครับ ก็คือต้อง control หลังที่ปัดน้ำฝน แล้วก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิด traction control นะครับ ส่วนกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบรีโมท แล้วก็สำหรับตัว G อย่างที่ได้มีการบอกไป มันจะเป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าแค่สำหรับฝั่งซ้ายฝั่งเดียว ซึ่งตรงนี้อันสามารถเปิด control ได้จาก ฝั่งทางด้านขวามือของอันด้วย เป็นแบบนี้เลยนะฮะ กดเปิดกดปิดได้เลย ใช้งานได้แบบง่ายๆมากนะครับ ส่วนกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับมองข้างไฟฟ้าทั้งหมด ตัวนี้เนี่ยการออกแบบเรือนไมล์มาไม่ได้ซับซ้อนครับ เพราะว่ามันจะเป็นในมุมลักษณะที่แบบ slope นั่นคือตรงนี้มันจะเป็นในช่วงของโซนต่ำแล้วก็จะมานูนตรงนี้นิดนึง เพื่อที่จะเอาตัวเรือนไมล์มาใส่ในลักษณะที่ตรงตำแหน่งของสายตาผู้ขับขี่พอดี คันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเเก้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ แบบนี้การใช้งานน้อยมากครับ ช่องเก๊ะเก็บของที่วางแก้วน้ำนู่นนั่นนี่ทุกอย่างครบหมดอเนกประสงค์ครบครันในระดับที่รถตัวท็อปมีมาให้ในราคาป้ายแดง เจ็ดแสน กว่าบาทอย่างนี้ เพราะนั้นนะฮะถ้าเกิดตัวนี้นะครับ อันลองนั่งให้ดูอยู่ตอนนี้ อันว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกสบายในการขับขี่ด้วย รถไม่ได้สูงจนเกินไป และก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไป ถ้าเกิดอย่างในบางครอบครัวเนี่ยมีผู้สูงอายุหรือคุณพ่อคุณแม่ที่เราอยากจะพาเขาเดินทางไปทำกิจกรรมกับเราด้วย อันว่า Sienta เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะมาดูประตูสไลด์นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีกระจกของมันให้ในตัวอยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยกระจกตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้นิยมให้มันทำมาแบบเปิดได้ แต่สำหรับ Sienta มันทำมาแบบเปิดได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าอ่าจะได้เห็นสรีระสำหรับคนตัวใหญ่ในการนั่ง Sienta ตอนที่สองตรงนี้กันสักทีหนึ่งนะครับ ที่พักแขนเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือสุดจะมีมาให้ แล้วก็ทางฝั่งขวามือสุดที่อ่านนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวเบาะจะแบ่งออกมาเป็น หกสิบต่อสี่สิบ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอันนั่งในตำแหน่งตอนหน้าอันปรับให้มันพอดีกับสรีระของคนตัวใหญ่ในการขับ ก็คือสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเป็นในลักษณะที่อันนั่งให้ดูเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้ถ้าเกิดยังเป็นตอนที่สองเนี่ยอันอยากจะรู้สึกว่าให้มันนั่งสบายกว่านี้ อันปรับเอนพอ แค่นี้ฮะจบเลย เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่อันนั่งอยู่หลังมันตรงเกินเกินไปนะครับ มันไม่ได้มีการรีแลกซ์นะฮะหรือว่าผ่อนคลายในการนั่งตอนที่สองเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าเกิดอย่างเราปรับให้มันเอนลงมากว่านี้ นิดนึงแค่นี้จบเลย เพราะว่ายังไงช่วงหัวเข่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าช่วงหัวเข่าติด เราก็เลื่อนแบบนี้มาอีกสักนิดนึง แค่นั้นเองจบเลย ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย โอเคนะครับ ก็ดูกันจบไปแล้วอีกหนึ่งคันสำหรับ Sienta รถเข้าใหม่นะฮะ สีเขียวนะครับ ก็อย่างที่มีการเล่าให้ฟังก็คือจะเป็นตัวเกี่ยวกับคำว่ามูระนะฮะ มีเงินมีบ้านมีฐานะมีธุรกิจ มีทุกอย่างที่เราต้องการใช้ในชีวิตนะครับสำหรับคนที่เป็นสายมูก็สีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมาแรง แล้วก็แข็งอยู่ในระดับพอสมควรเลย คราวนี้เนี่ยราคาสำหรับ Sienta มือสองตัวรองท็อปเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ คันนี้เราตั้งราคาขายไว้เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมันจะประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปเกือบ สามแสน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้รับประกันได้เลยว่าซื้อไปใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าเกิดท่านใดที่เป็นสายมูเตรูนะครับ อยากได้รถที่เป็นสีเขียว ใช้โทรศัพท์เป็นสีเขียว Android สีเขียว iPhone สีเขียว รถก็ต้องเป็นสีเขียวตามมาด้วย มาดู Sienta คันนี้ได้เลย แล้วอันจะบอกว่าไม่ผิดหวังในการซื้อ Sienta คันนี้แน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดสนใจยังไงโทรติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ Sienta คันนี้จองร้อยเดียวฟรีดาวน์ส่งฟรีทั่วประเทศ และรับประกันหลังการขายรับประกันโครงสร้าง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบติดต่อมาได้เลยคันเดียวคันสุดท้ายสำหรับในช่วงเดือนนี้เท่านั้นและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ